รีวิวเมนูชาไทยแดรี่ควีนทุกตัว รอบนี้เขาเอาเมนูชาไทยกลับมาขายแล้วค่ะทุกคนมีทั้งหมด 7 เมนูเลยนะคะ เมนูแรกนะคะ แพรสั่งเป็น Blizzard ปังกรอบชาไทยเฉาก๊วย ที่ร้านเขาจะเอา soft serve มาปั่นกับซอสชาไทยค่ะ เมนูเนี้ยเริ่มต้น 49 บาท ส่วนอีกแก้วนะคะ จะเป็น Blizzard ปังกรอบชาไทยอัลมอนด์แก้วนี้จะได้อัลมอนด์แล้วก็ปังกรอบกรุบๆเลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ เป็นเมนูใหม่ชิฟฟ่อนชาไทยหน้านิ่ม 79 บาท ตัวนี้นะคะจะเป็นชิฟฟ่อนราดครีมชาไทยเสิร์ฟมาคู่กับวิปรสชาไทยแล้วก็ soft serve เลยค่ะ แล้วตัวเค้กชิฟฟ่อนเขานะคะ เนื้อนุ่มมากราดซอสชาไทยมาแบบฉ่ำๆหอมชาไทยสุดๆเลยค่ะทุกคน ใครชอบวิปครีมนะคะ รอบนี้เขามีวิปครีมปังกรอบชาไทยด้วยค่ะแก้วละ 49 ในแก้วนะคะ ก็จะได้วิปครีมชาไทยหอมๆรสชาติไม่หวานมาก ข้างล่างจะเป็นวาฟเฟิลทุบ ข้างบนจะโรยปังกรอบแล้วก็ราดซอสชาไทยอีกทีนึงค่ะ เมนูนี้แก้วละ 49 บาทนะคะ และใครชอบไอศครีมแบบเน้นๆนะคะ แพรแนะนำเมนูซันเดย์เลยค่ะ จะมีซันเดย์ชาไทยอัลมอนด์กับซันเดย์ชาไทยเฉาก๊วย ซึ่ง 2 เมนูเนี้ยถ้วยละ 39 เท่ากันเลยค่ะ soft serve เขานะคะจะเป็นรสนมนัวๆค่ะ แล้วก็ราดซอสชาไทย แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งที่เป็นอัลมอนด์กับเฉาก๊วยมาให้นะคะ ซึ่งเฉาก๊วยเขาจะเนื้อหนึบหนับสุดๆเลยค่ะทุกคน ถ้วยสุดท้ายนะคะเป็น Amazing Sundae ปังกรอบเฉาก๊วยอันนี้ถ้วยละ 69 ในถ้วยคืออัดเครื่องมาแน่นสุดๆเลยค่ะ ใครอยากกินเมนูชาไทยแบบนี้นะคะ ไปจัดได้ที่ร้านแดรี่ควีนทุกสาขาเลยค่ะ มีตั้งแต่วันนี้จนถึง 4 มีนาคมเลยนะคะ